ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงอยู่ที่อำเภอขุขันธ์ครับ อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ได้มาติดตามตัวเลขกับน้ากิจครับบ่าวแอมผมยินข่าวว่าเพิ่นถือเลขหลายแห้งครับท่านผู้ชม ถือมา3งวดแล้วครับ3งวด4งวดแล้วครับตามที่ยินข่าวเนาะครับเนาะ บ่าวแอมก็เลยมาติดตามความฝันของน้ากิจว่าฝันจังได๋คือถือคักถือแน่แต่เขาจนซาเบิดบ้าน จนได้ยินข่าวใส่หูบ่าวแอมเราทง รถครับรถขอโทษขออภัยครับ ถือจนเขาซาจน บ่าวแอมหูยินข่าว ก็ได้มาได้ติดตาม กับน้ากิจ ว่าเพิ่นฝันจังไดว่าเป็นจังไดมาจังไดเนาะครับเนาะ แต่หูยินว่างวดนี้ฝันอีกแล้วครับ ได้เลขอีกละ เด็ดๆ3ตัวเพิ่นว่า เนาะครับเนาะก็ไปฟังเบิ่งเนาะครับเนาะเพิ่นว่าฝันเกี่ยวแก่กับรถเพิ่นอีกครับ ฝันเกี่ยวแก่กับรถเพิ่นซื้อรถมาใหม่เด้อครับเด้อท่านผู้ชมเพิ่นออกรถใหม่ครับเพิ่นออกรถใหม่ก็ไปเบิ่งกันเนาะครับเนาะว่าสิเป็นเลขตัวใดเลขทะเบียนรถน้ากิจเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับเด้อไปชมกันครับท่านผู้ชมครับเด้ออัน ฝันเป็นจังได๋เนาะยินข่าวว่าถูกหลายงวดแฮงครับ
ถึกอยู่ครับ มา3-4งวดเลยครับ อยู่นำรถครับ
ทะเบียนรถบ่ครับ
ครับผม ถือว่า8338นี่ก็ออกหลายเทื่ออยู่ครับ3งวดติดๆเลยครับ
สามงวดติดเลย
ครับผม
อืมครับ
งวดว่าหันถือตัวใดคะ
ถึก ที่กลับไปมาถึก3663ครับ
โอ้
เพราะว่า
3663
ทะเบียนรถนี่ก็ได้5683เนี่ยตีกลับหมดเลยครับ
โอ้
โอ้ฝันเกี่ยวบ่หรือจังได
ฝันว่าได้นั่งรถนี่แหละครับ
อ๋อ
ครับรถไปเรื่อยๆเลยครับ
โอ้ครับครับ บัดนี้อันงวดนี้ฝันเกี่ยวหยังครับ
โอ้ยงวดนี้น่าจะ56ครับนะครับ
56
ครับ
โอ้เลขงามเนาะ56เนาะ
ย่านที่เขาอันนั่นนะครับ
อืม ครับ ไฟล่าสุดนี่มาฝันเกี่ยวแก่กับรถกระบะ
ครับ
อืม
ถ้ามันมากก็คืออยู่นะครับ น่าสิมาละ
อัน ถือมาจากงวดล่ะครับ
3งวดครับ
สามงวดติดต่อกันเลย
ครับ8338นะครับ
8338
งวดสุดท้ายนี่ก็63
63
36 36
โอ้
68ก็มีได้อเด้อน่ะ
68 บ่ได้เอา
36
เขาอ่าน
เขาอัน
ตัวกับเลข6ทั้งหมดอันหมดเลย
เกี่ยวกับเลข6นี่อัน
อันหมด
โอ้ บัดนี้ฝันเกี่ยวไปมาจังไดแน่ครับ งวดนี่ไหมงวดวันที่17มกรา 65นี่เนาะ ครับ
นั่นล่ะการันตีว่าที่เป็น 56 นี่ล่ะ
56 มัก 56 เนาะครับเนาะ
56 65 นี่ล่ะ
56 65 กลับกันเล่นเนาะ
ครับ
แต่เดี๋ยว
คันว่า 3 โตเต็มๆ ก็ 568 นี่ล่ะ
568
ครับ
568 เด้อครับเด้อ แต่ 68 มันก็ออกไปแล้วเด้
ยัง 83 มันออกมื้อนั้นมันก็ยังออกอีก 83
เออ แม่น
ออกบนล่าง
งวดนั้นเนาะ
ครับ
งวดว่าหั่นตัวเนาะ
ออก ไผสิหารซื้อ ออก 83 แล้วก็มา 83 อีกเทื่อหลังอีก
ครับ
ซื้อนำทะเบียนรถ ฝันเกี่ยวอีก ฝันทะเบียนรถอีก เหลือ 56 มันบ่คะทะเบียนรถ
ครับ เหลือ 56
ตัวใดก่อนนะ ตัวใดก่อนนะ
56
56 65
5683
5665 เด้อครับเด้อ อันซึ่งคุณน้าเพิ่นก็มีโชคมีดวง มีโชคมีดวงเนาะครับ
ตั้งแต่ออกมาถืกตลอดเลยนี่
ทะเบียนรถนี่
อยู่ในทะเบียนรถนี่หมดเลย
โอ้
หน้าหลังอยู่ในนั้นหมด
แต่งวดนี้มัก 65 5
ครับ
65 56 กลับกันเนาะ
กลับกัน
อันฝันไปจังไดแน่ครับ เว้าความฝันให้ฟังแหน่
โอ้ย ความฝันนี่ก็ โอ้ย มันยากเนาะ ฝันว่าเห็นก็เห็นแต่รถนี่แหละ
ฝันเกี่ยวแต่กับรถนี่ล่ะ
ครับ
วนเวียนแต่กับรถนี่
ครับ
ครับ ครับ เบิ่ง ฟังเบิ่งเอาเนาะครับ
ไปเบิ่งทะเบียนเอาเด้อนั่นน่ะ
ครับ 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 พาไปเบิ่งทะเบียนรถหนะครับ
สิพาไปเบิ่งทะเบียนรถกันค่ะ
เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้ รถยังใหม่ๆ เนาะครับเนาะ รถใหม่ออกรถใหม่ตัวนี้มีโชค
ออกรถใหม่อยู่ครับ
นี่เด้อครับ ทะเบียนรถ เจ้าของรถเพิ่นครับ 83 เนาะ
สามงวดครับ
สามงวดซ้อนเลยบ่
ครับ
เออ แม่นอยู่ มันออกสามงวดซ้อน
สามงวดซ้อนครับ
แต่ตัวนี้ก็ฝันเกี่ยวอีกเนาะนี่เนาะ
ครับ
56 65 เนาะ
ครับ
ก็ใส่ 568 ก็ได้เนาะ
งวดที่ผ่านมาก็เอา 36 63 68 86 ก็ได้อยู่
ครับ
พอกินอยู่
ครับ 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 อันนี้ตอนนี้ก็อยู่ขุขันธ์ครับ อำเภอขุขันธ์เนาะครับเนาะ มาติดตามตัวเลขครับ อยู่อำเภอขุขันธ์ บ้านหยังครับ
บ้านโพนใหญ่
บ้านโพนใหญ่ ครับ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษเนาะครับ
ครับ เนาะ ผมครับ
โอ้ย งวดนี้คุณน้าเพิ่นมัก 56 56 65 เด้อครับเด้อ เพิ่นก็ฝันดีเนาะครับเนาะ บ่าวแอมก็มาติดตามให้เบิ่ง เพิ่นซื้อรถใหม่มันก็เข้ามาหลายงวดครับท่านผู้ชม
เบิ่งเอาเด้อครับ
5683 5683ครับท่านผู้ชม ครับเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
คือมันก็ยากดิลอตเตอรี่
ครับ
ต้องการเลขนี่มันก็หมด
อืม
ไปก็หมดซุมื้อ
ไปกับหมดซุมื้อเนาะ
มื้อนั้นถือว่า38มีบ่ครับ เพิ่นบอกว่าหมดหมดหมด
อืม ครับ แต่งวดนี้ก็สิเน้นเลขตัวใดก่อนนะเว้าอีกนะคำหนึ่ง
เน้นก็56นี่แหละครับ
56
56กับไอ้58นี่แหละครับ
56 58เนาะครับเนาะท่านผู้ชม
แต่ไปกลับนำนะ
ไปก็ต้องกลับนำเด้อครับเด้อท่านผู้ชมเด้อ ว่ามัน สิเป็นตัวใดเนาะแต่เพิ่นก็ มีโชคมีลาภถูกมาหลายงวดครับบ่าวแอมก็มาหาไว้ให้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ฝันดีฝันว่าได้ขับรถขับหยังไปอีกครับ ก็เลยมาหาให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ครับ เพิ่นก็อยู่คูขันพุ่นล่ะครับบ่าวแอมก็มาติดตามเนาะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงกับสิสรุปตัวเลขให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะครับเนาะเอาไว้แคปหน้าจอเบิ่งเนาะครับเนาะ เอาไปซื้อเบิ่งประธานมีโชคมีดวงนำกันครับ
ครับผมท่านผู้ชม
บ่าวแอมเราทงกับสิสรุปเลขนักกิจเนาะครับเนาะ นักกิจครับ ทะเบียนรถเพิ่นนี่5683 5683เด้อครับเด้อ เพิ่นก็ฝันว่าได้ขี่รถขับรถเนาะครับเนาะ เพิ่นก็เว้าบ่ค่อยเก่งหรอกครับคุยบ่ค่อยเก่งเนาะครับเนาะ5683ครับ ซึ่งน้ากิจเพิ่นสิซื้อเลขก็คือ56นี่แหละครับ56 58เพิ่นว่าก็กลับกันเอานำนี่เด้อครับเด้อ ไปแล้วก็ต้องกลับเพิ่นว่า5686ครับท่านผู้ชม เลขทะเบียนรถเพิ่นตัด ซึ่งงวดก่อนๆนี่ก็3883นี่ก็ออก3เทื่อล่ะเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ เป็นเลข3ตัวนี่เพิ่นก็สิตามอยู่ครับ568 568ครับก็สลับกันนำเนาะครับเนาะ สลับหน้าสลับหลังกันเล่นเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ บัดหามีโชคมีลาภเนาะครับเนาะมั่นใจคัก56กับ58นี่เพิ่นว่า มั่นใจแฮง เข้ามาหลายงวดละถูกมาหลายงวดละ งวดนี้ก็สิจัดหนักเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ ก็ให้มีโชคมีลาภกันทุกคนเด้อ FC เนาะครับเนาะก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้เบ้าแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าให้มีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ